คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม จะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็มาอยู่กันในหน้าเกม Mahjong Ways 1นะ กับวันสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนเลย เดือนนี้มี 28 วันนะ ก็แน่นอนผมมาในช่วงกุลักนะครับ ในรอบแรกเลย ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเองนะ นี่นะครับในกลุ่ม ก็ประมาณนี้อุ้ยมีคนจัดแปะด้วยนะ มาจองก็มาอยู่ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ มันไม่ได้ 100% นะ มีทั้งได้ทั้งเสียนะ ย้ำตลอดนะครับ นี่ดู 4 บาท บาบอ นะครับ แต่เขาก็ไปโบบายเกมอื่นอยู่นะ นี่นะครับ ผมแจ้งเข้าไป 9-10 โมงนะ ก็มี2ค่ายค่ายละ4เกมเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้กลุ่ม สำหรับรอบนี้เราจะมาจัดมาจองแล้วกัน แปะเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ในใจลึกๆไปเลย มาครับ มาจัดมาจองหนึ่งดีกว่า ไป ลุย ทุน500นะครับ 500ก็
看到你的牌了哦。
ไป10ดีกว่านะ ผมคิดว่า เอาทุนมาน้อยๆหน่อยนะ
吧，我等的花都谢了。
โอ้โห scatter
东园一点红，
5 จุดมา 2ขีดได้ โอเค 2จุดด้วย
二条，
มี Y ต่อด้วย
全
เอาดี 5ขีด 2ขีด scatter
五条，
ยังได้อยู่ ยังไงอย่าสั่น โอ้โห ดูดิ ดู scatter เชี่ย เทอร์โบไป30 ทีนะครับ
Okay.
อุ๊ย ยังไงพวก แต่ดูแล้วมันหน่วงๆนะ สั่นๆ
东园一点红，五条，
โอเค มีไว้
二条，
ยังได้อยู่ มาไหม
东园一点红，
โอ้โห โอ้โหเชี่ยได้โอ้โหมาดี ฟรีลงอย่างสวย4ตัวนะครับ14หมุน
ว้าว
เดี๋ยวก่อน โอเคขอตัวจีนข้างหน้า จีนแดง โอเคมาดี240ยังไงเพื่อน328โอเค เริ่มทรงดีนะ2จุด เฮ้ย ยังไง เดี๋ยวก่อน จะดีทีเดียวไม่ได้ มี Y 2ขีดได้ มาดีมี Y ต่อตัวจีน ตัวจีน2ขีด เอ้ย40 บาท มี Y สี่เหลี่ยมได้มาดี แต่ไม่ค่อยคอมโบเยอะแยะนะครับ คอมโบเล็กๆน้อยๆ398 บาทนะ โอเค402มาต่อสักหน่อย อุ้ย เบ็ดยี่นะครับ โอ้โหโคตรเงียบ เออ โอ้โห4 บาท มาหน่อยดิโอ้โห scatter ไม่จ่ายเลยอ่ะ10 ที2ขีด5ขีด เฮ้ย ยังไง เกินไป โอ้ มาลดเบ็ดไป ไม่ไหวนะ เอ้ยหรือมันจะเข้าฟรีรอบเดียว แต่ scatter เข้ามาแบบลับๆล่อๆมากเลยนะ มาทีละสอง สักหน่อยนะ ยังไง สี่เหลี่ยม โอเค โอ้โห อุ้ย5 ขีด 20 บาท ยังไงต่อ มา เสีย 30 ที
东园一点红。
โอ้โห ดูมันทำดิ โคตรเงียบนะครับ อุ้ย 62
东园一点红。
พอบ่นก็มานิดนึง จะคุ้มไหมเนี่ย เบ็ด10ได้ทีละ2 บาท เห็นไหม ต้องบ่น ต้องบ่น ขีด ยังไง 4 บาทอะ เฮ้ย ทุนมันจะลดลงไม่ได้นะ 5 ขีดได้แน่นอน สวย ต่อด้วย โอ้โห สักหน่อย โอเค มีไว้ 5 จุดได้ 2 ขีดด้วย มา มีอีกไหม 2 จุด ขอโบ๊ะบ้าสัก คอมโบหนึ่งอะนะ เมื่อวานก็เสียไปนะ 2,000 โอ้ แต่ตอนดึกไปได้บาร์มานะ <laughs> ได้คืนมา500โคตรตลก นั่งเล่นตั้งนานอะ เมื่อวานคงไม่มีดวงจริงนะผม ดูมันจ่าย โอ้โห เหลือ 47 บาท ขอหน่อย เอาดิ โอ้โห 180 <laughs> เกือบตาย เหลือไม่ถึง100อ่ะ อีก 30 ที อุตส่าห์หนีแปะนะ 96 เอาแล้ว มา เริ่มขึ้นละ 300 ละตอนนี้ เอาดี 65 นะ โอเค มีไว้ 2 จุดได้ มีอะไรต่อ อู้ scatter จะไม่เข้าอีกจริงเหรอ ตัวจีแดงสวยโอ้โห640เชี่ย เอาดีของจริง650นะครับไอจีนแดงช่วยชีวิตนะ ทุนเยอะเดี๋ยวเราเพิ่มแน่นอนอะ ความห้าวนะครับ มา เบ็ดยี่ วาย2ตัว มาดี248เอาแล้ว สักหน่อย เราก็ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะ มาครับเบ็ด30มา30ที โอ้โห เชี่ย วัดใจกันไปเลย ยังไง
中原一点红。
สักหน่อย โอ้ยไม่จริงนะ ไอ้ scatter จะลงทำไมทีละสอง เอาทีนี้ลงหนึ่งเลย เอาดิ มา หมดก็หมดอ่ะ หมดก็หมดไปเลย เชี่ย มีไว้ขอเหอะ scatter โอ้ย เข้าจริง มาเอาทุนมาเอาทุนกูขึ้นมา ไม่จริงอะ โอเคมีวาย ตัวจีได้ มาดิ5จุดลงมา เอาแล้วมายังไงต่อ โอ้โห1,200เอาดิ1,638 บาท โอ้โห มีวาย สี่เหลี่ยมได้มีวายต่อ2ขีด อะไรอีก5จุดไม่ลงนะ โอเคมีวาย2จุดได้ตัวจีนด้วย มีต่อไหม ขึ้น 2,000 แล้วอะ โอ้โห โอเค 2,112 บาทนะครับ
ว้าว
อ่ะ เหลือ100กว่าบาท ปัดแล้วกันนะปัดให้มัน
五条。
อุ้ย 2,500ไหมลุ้นกัน
红中，
โอ้ อ่ะ 70
五条。
มีไว้ ยังไงอุ้ย70 บาท
二条。二条。
ยังได้อยู่114
中原一点红。
อีไว้ต่อ อุ้ยไอสี่เหลี่ยม120มาว่ามีลุ้น เบ็ดยี่นะครับ ขอเหอะขอเหอะนะ
中原一点红。二条。
ยังไง <laughs>
红中
มีวาย2ขีดได้2จุดด้วย
二条。五条。
อุ้ย scatter ไว้อีก2 48ลงไหม ไม่ลง
白板
ยังไง หรือจะเหลือ 2,000
五条。二条。
ยังไงวะ โอเค
两倍
ไม่น่าจะถึงนะ แต่ก็ สุดๆเลยไหม
中原一点红。
โอ้ยมันยังให้อยู่อ่ะ เฮ้ย อ่ะ โอเค หรือจะต่อดี ก็ พอดีกว่านะครับ พอละ นะ 2,000 เอามา500กำไร 1,500 พอแล้วนะครับ มันคงไม่ให้นะถึง 2,500 โอเค นะครับ ก็รอบนี้พอแล้วนะ กลมๆพอดีเลย 2,000 เป๊ะๆ
大家小心
เลิกนะครับอย่าโลภ
我听牌。
บอกเลยอย่าโลภ เหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ
嘿嘿，
สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ